สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาอ่านเรื่องเละเทะกันนะคะ เดี๋ยวภัทรจะชี้ตัวอักษรแล้วอ่าน ถ้าอยากอ่านตามก็อ่านได้เลยนะคะ ชีวาเก็บโต๊ะ ชีวาสะดุดน้ำแดงหกเลอะเทอะเละเทะ พาทีเก็บโต๊ะ พาทีสะดุดแตงโมตกเลอะเทอะเละเทะ ตังเมเก็บโต๊ะ ตังเมสะดุดไอติมหกเลอะเทอะเละเทะ แตงโมเก็บโต๊ะ แตงโมสะดุดเค้กหกเลอะเทอะ เละเทะ เราจะมาคุยเรื่องภาพตอนจบนะคะ เห็นไหมตอนจบทุกคนก็จะเหมือนเป็นรูปกินของที่อยู่บนหน้า ตอนแรกอันนี้น่าจะพ่อของตังเมกับแตงโมนะคะ เพราะว่าชุดมันลายคล้ายๆกัน ส่วนพอตอนจบคุณพ่อก็มากินด้วย แต่ไม่รู้เขาหยิบจากที่พื้นมากินหรือเปล่าแต่ไม่ควรนะคะ แต่ดูแม่สิคะเขาตกใจก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ ก็คลิปหน้าเราจะมาอ่านเรื่องปาดกันค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ